ก่อนนอนนะคะ แล้วก็ทาครีมบำรุงเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดlike กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งจะมาแชร์สูตรการทำครีมบำรุงผิวหน้า สูตรทาก่อนนอนนะคะ ทาทิ้งไว้ข้ามคืนได้เลยค่ะ เป็นครีมหน้าเด็กหน้าเด้งหน้าใสนะคะ สูตรนี้จะช่วยบำรุงผิวหน้าฟื้นฟูผิวหน้าเราที่โทรมนะคะ หมองคล้ำให้ขาวกระจ่างใสขึ้น ผิวหน้าเนียนนุ่มขึ้น และยังช่วยทำให้ผิวหน้าเราแต่งหน้าได้ติดทนไม่ลอกแล้วก็หน้าไม่เป็นขุยด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ สูตรนี้ก็จะมี เจลว่านหางจระเข้นะคะ ที่อุดมไปด้วยวิตามิน แล้วก็ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น ผิวแลดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ในน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ อุดมไปด้วยวิตามิน แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ นี่ค่ะ มีนมสดหรือนมจืดนะคะ ที่ช่วยทำให้รูขุมขนกระชับ แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราขาวขึ้นเนียนนุ่มขึ้นนะคะ มีน้ำมะเขือเทศดอยคำนะคะ ที่ช่วยชะลอความแก่ลดริ้วรอยแห่งวัย แล้วก็ช่วยทำให้ผิวสว่างใสลดเลือนความหมองคล้ำของผิวหน้าด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะว่านหางจระเข้นะคะ ติ๋งใช้ 2 ช้อนชาค่ะ สูตรนี้ติ๋งจะทำใช้ประมาณ 5-7 วันนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ หมดแล้วค่อยทำเพิ่มขึ้นนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เติมนมสดลงไปประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ สูตรนี้จะช่วยทำให้เราแต่งหน้าติดขึ้นนะคะ น้ำมะเขือเทศค่ะ 1 ช้อนชาค่ะ ยังทำให้ผิวหน้าของเราเนียนนุ่มขึ้น แต่งหน้าติดทนนานมากขึ้นนะคะ ผิวหน้าของเราไม่ลอกไม่เป็นขุยค่ะ เดี๋ยวเราคนเข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เนื้อครีมที่เนียนนุ่มเป็นสูตรทาก่อนนอนนะคะ เป็นครีมหน้าเด้งหน้าเด็กหน้าใสนะคะ สูตรนี้ยังช่วยบำรุงผิวหน้าฟื้นฟูผิวหน้าเราที่โทรมหมองคล้ำนะคะ ให้ขาวกระจ่างใสผิวหน้าเนียนนุ่ม และยังช่วยทำให้เราแต่งหน้าได้ติดทนไม่ลอก แล้วก็หน้าไม่เป็นขุยด้วยค่ะ นี่ค่ะ เป็นสูตรครีมบำรุงผิวหน้ากลางคืนที่ดีอีกสูตรหนึ่งนะคะ เป็นสูตรง่ายๆที่ดีมากๆเลยค่ะ สูตรนี้ก็จะมีความหอมอ่อนๆของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ แล้วก็มีความเย็นของเจลว่านหางจระเข้นะคะ ซึมซับลงผิวหน้าเราง่ายมากๆค่ะ ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ยังมีนมสดแล้วก็มี น้ำมะเขือเทศนะคะ ที่ช่วยทำบำรุงผิวหน้าของเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาผิวหน้าของเราจะเด้งฟูมีความเนียนนุ่ม แล้วก็แต่งหน้าได้ดีมากๆเลยค่ะ ไปลองดูนะคะ ติ๋งแนะนำว่าให้ทำครีม เก็บไว้ใช้ประมาณ 3-5 วันนะคะ พอหมดแล้วค่อยทำใหม่นะคะ นี่ค่ะ ไปลองดูนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ดีอีกสูตรหนึ่งนะคะ ถ้าชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๋งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ